ฮ้องไห้โหยหาจนใจสิขาด ผิดบาปหยาบช้า หลงราคาครอบงำจันไร
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากความเดิมตอนที่แล้วเนาะ คุณหนูนิดเนี่ยเป็นคุณหนูที่แบบเอาแต่ใจตัวเอง ใครว่าใครเตือนก็ไม่ฟังเนาะ เพื่อนเตือนแม่ไม้คนที่ชอบหลวงพี่โต้งอะ นั่นแหละคนที่พาคุณนิดมาด้วยแหละ เขาเตือนนะ เตือนก็ไม่ฟัง คุณนิดเนี่ยคือเอาแต่ใจตัวเอง เป็นคุณหนูแบบโตมาจากเมืองนอกอะ ใส่เสื้อผ้าแบบใส่ผ้าคลุมไหล่ชวับชะแวมอะ นั่นแหละ เว้ย คนอื่นเขาก็พอหยวนๆนั่นแหละ อีก 2-3 วันมันก็จะจบแล้ว เดี๋ยวก็ไปแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ยายเทิงไม่ปล่อยผ่านนั่นแหละค่ะ ยายเทิงแบบไม่ได้นะ ก็เพราะว่าหวังดีคนแก่เนาะ ก็นั่นแหละ ในเมื่อเตือนไม่ฟัง บอกให้คนใกล้ชิดเตือนไม่ฟังแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ นั่นแหละค่ะ มีอยู่วันหนึ่งตอนกลางคืนมันก็นี่แหละค่ะ ตอนกลางคืนเขาก็มีแบบขนทรายเข้าวัด มีประเพณีแบบรำวงอะไรแบบนี้เนาะ ก็ครื้นเครงอึกทึกคึกโครมกันธรรมดาละค่ะ งานวัดนะเนาะ ทีนี้เขาปิดเสียง มีช่วงหนึ่งพรึบปิดเสียงเลย ปิดแบบปิดหมดเลยนะ ทีนี้ก็ได้ยินเสียงหลวงตา พูดขึ้นบอกญาติโยมเอ้ย ฟังหลวงตาเนี่ยเด้อว่ะ อีก 30 นาทีสิมีการสวด จะมีการสวดแผ่เมตตาให้กับญาติโยมที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ประตูมิติกำลังจะเปิดว่ะ หลวงตาก็ว่าอย่างนี้นะ อ้าว คนที่จะมาอธิบายให้ฟังหรือว่าที่จะพาทำก็คือเณรสิงห์ของเรานั่นแหละ <laughs> ใช่ค่ะ หลวงตาก็โยนไปให้เณรสิงห์เลย หลวงตาพูดแค่นี้แล้วก็โยนไมค์ให้เณรสิงห์ <laughs> เณรสิงห์อยู่ใกล้ๆก็ตกใจอะไรทำไมหลวงตาไม่พูดให้จบ เณรสิงห์ก็ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ จากเณรสิงห์นะครับ <laughs> คือทุกคนคงจะรู้จักผมดีนะครับ ฮักแพง ฮักแพงครับ ฮักแพงบอกว่าประตูมิติจะเปิดในอีก 30 นาที เพราะว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ย เหมือนกับทางฝั่งหนึ่งคือฝั่งอีกมิติหนึ่งอ่ะ เขาจะปล่อยให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด หรือว่าเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติที่ยังตกค้างอยู่น่ะ กลับมาเอาบุญเด้อครับเด้อ เด้ออีก 30 นาทีเด้อครับเด้อว่ะ ผมก็จะเตรียมเดี๋ยวผมพาทำครับ 30 นาทีนะครับเด้อย่ำ จะปิดไฟนะครับจะเหลือไฟไว้แค่ดวงเดียวคือ ในศาลาที่ผมกำลังนั่งอยู่เนี่ยละครับ <laughs> พอพูดจะโอ้ยคนก็ตกใจอะสิอยู่ๆก็แบบมาเล่นแบบปิดเครื่องเสียงเนาะเงียบกริบคนก็ตกใจอยู่แล้วอะพอได้ยินคำนี้บอกว่า โอ้จากที่เมาอยู่ก็หายเมาอะ <laughs> คนที่แบบเขาเมาอยู่เฮ้ยจะมีเหรอเฮ้ยจริงเหรอเพราะว่า เณรเขารู้จักเณรสิงห์ดี เณรสิงห์มีชื่อเสียงเรื่องนี้อยู่แล้วคือพาคนไปรู้จักอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยคือได้พูดง่ายๆบุญบารมีของฮักแพงอะคุมไว้อะแหละ <laughs> มีผู้ช่วยก็คือฮักแพงไง <laughs> ฮักแพงเป็นวิญญาณที่ตามเณรสิงห์มาตั้งแต่คลอดนะเนาะเขารักของเขาเขาก็ตามมาคุ้มครองอ่ะเสร็จแล้วพอเณรสิงห์ขอให้ทำอะไรเขาก็ทำไปหมดอะเนาะนั่นแหละ <laughs> ทีนี้ โอ้ย ก็โจรแล้วถึงเวทีไอ้บนเวทีรำวงก็โดดกันสนั่นกันหมดแบบโดดลงมาเลยนะแบบเดี๋ยวจะไม่ทันว่ะ โอ้ยบางคนก็ไม่ใส่รองเท้านะ <laughs> เท้าเปล่าแล้วรีบวิ่งมารีบวิ่งมาแล้วก็สำรวมนะค่อยๆมา <laughs> คนเมาก็ค่อยๆคลานมาคลานมา <laughs> พอมาถึง ศาลาที่เณรสิงห์อยู่อ่ะเขาก็จัดการไว้แล้วเรียบร้อยแล้วไง ก็นั่งกันพรึบเร็วแล้วก็ปิดมาครบกันหมดแล้วเนาะก็ว่าอย่างนี้เนาะ เนี่ย <laughs> ยายเทิงก็นั่งข้างๆแล้วนั่งแบบเฉียงออกไปหน่อยจากเณรสิงห์อ่ะเอาแล้วนะทุกคนยายจะปิดไฟเด้อครับค่ะจ้าว่ะ เอาคุณนิดน่ะ ก็เป็นคนแบบแปลกหน่อยเพราะว่าไม่ใช่คนเจ้าถิ่นไม่ใช่แบบ บ้านเดิมไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่แล้วแค่ตามเพื่อนก็คือแม่ม่ายสาวมาร่วมงานประเพณีแค่นั้นเองเพราะว่าเขาชอบในลักษณะแล้วก็นิสัยของกันและกันเลยเป็นเพื่อนกันนะเนาะก็เลยตามมาไงอยากมาร่วมสนุกด้วย คนที่ตกใจก็คือคุณหนูนิดเพราะคุณหนูนิดไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เฮ้ยนี่มันประเพณีอะไรแปลกๆก็คนโตมาที่เมืองนอกเขาไม่รู้อะไรเลยเรื่องแบบนี้เนาะนั่นแหละก็ตามเขาเฉยๆรู้แต่ว่าอ้าวอะไรทำไมมันโกลาหลอะไรแบบนี้เนาะแม่ม่ายสาวอ่ะนั่นแหละก็เลย จูงแขนจับมามาคุณหนูนิดว่าไปอุทิศบุญกุศลกันว่ะ เขาอันนี้ดิฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนี่คือฉุกละหุกปกติมันต้องมีบอกล่วงหน้าแสดงว่านี่เป็นเรื่องจริงเรื่องแบบฉุกละหุกแหละไปเรารีบไปกันว่ะ ทีนี้ก็เข้าไปนั่งเสร็จเนาะ เขาก็อ้าวมาถึงแล้วเนาะโอ้ยยายเทิงก็เล็งอยู่แล้ว ก็เลยกวักมือให้คุณหนูนิดเข้ามาใกล้ๆกับแม่ไม้อะนะเข้ามาใกล้ๆมานั่งข้างหน้าเพื่อนเลยนะ มานั่งข้างหน้าเพื่อนแต่ว่า เฉียงออกไปนอกๆหน่อยคือแบบริมๆอ่ะข้างหน้าก็จริงแต่แบบริมๆติด ติดกรงที่มันแบบ อะไรนะมันเป็นศาลาแบบเปิดน่ะมันจะมีข้างในข้างนอกอย่างเงี้ยก็ไปแบบริมๆข้างนอกอ่ะให้สองคนไปนั่งแบบริมนอกๆเลยเห็นวิวข้างนอกข้างนอกก็เป็นแบบมันทีนี้พอปิดไฟมันมืดนะทีพรึบลงเลยโอ้คนนี้คุณหนูนี่ก็เริ่มอ้าวเริ่มกลัวแล้ว เฮ้ยมันมืดไปหมดเลยคนก็เงียบกริบเลยนะไม่มีเสียงอะไรนะคุณนี่ก็มอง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 หน้ามองหลังมองหน้ามองหลังอุ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้น่ากลัวแท้วะเอาเขากำลังจะนั่งสมาธิกันวะเอานั่งหลับตาทำสมาธินะลูกนะลืมตามได้ ห้าม นี่แหละเณรสิงห์เลยบอกว่า เอาทุกคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะ ให้ทำพุทโธนะ อยู่ในลมหายใจไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็แล้วแต่ห้ามทักห้ามอะไรก็แล้วแต่ต่อ จากนี้ไปจะเป็นการเปิดประตูมิตินะฮักแพง ฮักแพงจะ ฮักแพงบอกมาแล้วว่ะนั่นแหละเสร็จแล้วทุกคนก็เงียบกริบเลยนะเงียบกริบเสร็จ โอ้ เอาแล้วมันได้บรรยากาศนะสิ โอ้ยเสียงคิบกับคิบกับเหมือนเสียงเดินอะเหมือนเสียงฝีเท้าคนเดินอะ ทุกคนได้ยินเลยนะชบชับชบชับชบชับอุ้ยหมาหอนกันตั้งแต่บนเขาอะ หอนรับกันลงมาเลยนะเหมือนหมาป่าหอนกลางคืนวู้ หอนลงมาเลยโอ้ยคนหลับตาโอ้ยจินตนาการมัน เจิดมากจินตนาการมันโอ้ยเห็นเป็นผีเห็นโน่นเห็นนั่นลงมาเลยนะแต่เสียงอะได้ยินชัดเลยแต่ภาพในหัวโอ้โหไปแล้วต่างคนต่างจินตนาการคนที่เคยทำเขาอยู่บ้านนอกเขาเกิดอยู่ที่นั่นเขาก็เฉยๆเนาะเพราะว่าเขาแบบเขาเคยเขาอยู่ถึงจะเจอก็เป็นแบบพ่อแม่พี่น้องของเขาเขาก็ไม่กลัวอยู่แล้วเขาเต็มใจเพราะว่าเขาเต็มใจจะให้เนาะเขารักญาติเขาอยู่แล้วอ่ะมันเป็นธรรมดาเพราะทุกคนแบบ ตั้งแต่เด็กก็เคยแบบเคยขึ้นมาภาวนาอย่างนี้อยู่แล้วเนาะเขาก็ถือว่าเป็นธรรมดาแล้วก็มีเพื่อนเยอะก็เลยไม่ค่อยกลัวแต่คนที่กลัวก็คือคุณนิดอ่ะ ทีนี้ คุณนิดนะ เหมือนกับว่า ได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้แหละ มาเดินอยู่ใกล้ๆเธอก็ เฮ้ยชำเลืองมองใครมาเดินอยู่ข้างหลังทำไม เขาไม่นั่งภาวนาน่ะหรือว่าไม่ทันแกก็แบบ เหมือนแบบแอบอะแอบลืมตาข้างนึงขึ้นมาแล้วเห็นเป็นขาดำๆเป็นตะโกเลยนะแบบดำๆดำคนอะไรทำไมขาดำหรือว่าเขาใส่กางเกงสีดำคุณนิดก็คิดอย่างนี้นะสักพักหนึ่งเลย ได้กลิ่นเหม็นเหม็นเหม็นเหมือน ซากศพคนตายอะ ลอยมาเลยนะเฮ้ยคุณนิดก็ ทำไม แบบนี้เนาะก็คิดในใจเนาะทำไมเหม็นกลิ่นอะไรอย่างนี้เนาะเสร็จแล้ว ก็เริ่มขนลุกอะสิ เนี่ยข้างหลังคุณนิดอะแบบมันเหมือนเป็นไอเย็นๆเหมือนไอเย็นแล้วมันขนคุณนิดตั้งหมดเลยว่ามันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยเริ่มกลัวแล้วคุณนิดน่ะเริ่มกลัวแล้ว อุ๊ยกระเถิบกระเถิบเข้ามานี่เธอเธอเธออะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหลังว่ะไอ้ นั่นแหละแม่ไม้สาวก็บอกอย่าทักอย่าทักอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนาะ ก็เอาไอ้ศอกอะกระทุ้งคุณนิดไว้ว่า คือให้เงียบให้เงียบอย่าทักอย่าอะไรไงแต่คุณนิดก็ความแบบ อยากรู้อยากเห็นคนอยู่เมืองนอกนาน ก็แอบแบบชำเลืองตามองแงนดูแล้ว ไอ้ขาดำๆน่ะอู้ยาวขึ้นไปยาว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 ขึ้นไปจนท่วมหลังคา แล้วเห็นแบบโอ๊ยสูงมากเลยคุณนิดเพิ่งจะเคยเห็นมันไม่ใช่คนแล้วว่ะทำไมอ่ะคือมายืนอยู่หลังคุณนิดเลยนะ พอเห็นเท่านั้นพอคุณนิดแบบจ้องตา ตามันสีแดงๆแล้วก็ทีนี้น่ะมันวิ่ง แบบเสียงเดียวเลยนะ แม่คุณนิดแบบ กลัวเลยอ่ะแบบจับไม่ไม้สาวแบบตัวแข็งเลยนะจับแล้วก็สั่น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  ช่วยด้วยช่วยด้วย คืออย่างนี้เลยนะคือแบบช็อกเลยอ่ะเธอช็อกไปเลยนะ นั่นแหละเสียงเปรต เปรตมาขอส่วนบุญ คุณนิดเห็นตัวหนึ่ง แต่ว่าอีกเยอะเลยคือมันเสียงละงมไปหมดเลยไม่รู้เสียงอะไรต่อเสียงอะไรนะ กลิ่นก็แบบโอ้โหแล้วแต่คนจะแบบอะไรกันเลยอะช่วงนั้นน่ะแล้วแต่คนจะสัมผัสเซนส์มันแบบเจอตรงไหนเพราะว่า คลื่นมันตรงไหนมันก็จะได้ยินตรงนั้นบางคนก็ได้ยินบางคนก็ได้กลิ่นบางคนก็ เห็นได้อะไรแบบนี้คือประตูแบบเขาเปิดเต็มที่ มันเป็นเหมือนกับว่า ช่วงนี้แหละช่วงสงกรานต์นี่แหละญาติบรรพบุรุษที่เขาตกค้างมันเขาจะกลับมานะมันก็เลยมีประเพณีแบบไอ ไปส่งน้ำกระดูกอะไรแบบนี้ไงนั่นแหละ คือคำเตือนคำเตือนคำบอกเล่าของปู่ย่าตายายมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้เนาะ โอ้ยคุณนิดช็อกเลยแหละพอเณรสิงห์ก็แบบได้จังหวะพอมันประมาณ นั่งอยู่ประมาณ20 นาทีเนี่ยเณรสิงห์ก็บอกเขาก็เปิดไฟพรึบทั่วเลยนะทั่วหมดเลย ข้างนอกที่ลานรำวงก็เปิดหมดเลย จากที่แบบเหลือแค่อันเดียวนะ ตรงนั่งอ่ะ นี่เขาเปิดพรึบออกหมดเลยมันก็สว่างสว่างแล้ว คนก็ลืมตาตื่นแล้วก็โอเคแล้วพากันกำหนดจิตภาวะไอแบบแผ่เมตตาออกไปอ่ะ แต่คุณนิด ตัวแข็งไว้เฮ้ย ช็อก เขาก็ตกใจกันตกใจ คือแบบแม่ไม้สาวก็มาเขย่าคุณนิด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 คุณเป็นอะไรคุณนิดร้องไห้ร้องไห้ตัวสั่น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 แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้โอ้ยช็อกไปเลยเอาไม่อยู่สติสตังเอาไม่อยู่เลยนะเขาก็เรียกแบบเฮ้ยเฮ้ยหลวงตาหลวงตามาดูมาดูเขาตกใจเขาช็อกไปแล้วคุณหนูคุณหนูคุณหนูกรุงเทพช็อกไปแล้ว <laughs> อย่าเถิงอย่าเถิงคุณหนูกรุงเทพ เขาเรียกคุณหนูนิดว่าคุณหนูกรุงเทพ คุณหนูกรุงเทพช็อกไปแล้วอ่ะนั่นแหละทีนี้หลวงตาก็เอาสติสติสติ ก็เลยแบบ เอาน้ำเอาน้ำมาให้แบบคุณนิดดื่มดื่มแล้วก็ให้ผู้หญิงน่ะให้ยายเทิงไปตบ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 ตรงข้างหลังน่ะตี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 ให้ตื่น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 น่ะให้สติสตังมาน่ะตื่นตื่นพอเขารู้สึกตัวได้ก็สะดุ้งโหยงเลยนะแล้วก็แบบร้องไห้โฮเลยคราวเนี่ยจากที่ฮือโฮแบบ หนูเห็นอะไรก็ไม่รู้แกพูดเล่าออกมาเลยนะอะไรก็ไม่รู้ตัวสูงสูงตัวดำๆเหม็นมากมันร้องกรี๊ดตัวมันแดงมันน่ากลัวมาก คือเล่าออกมาเหมือน คนคืนสติได้อีกได้หน่อยหนึ่งนั่นแหละ ทีนี้หลวงตาก็เลยเล่าให้ฟัง บอกว่า นั่นแหละ เขาเรียกว่าเปรตว่ะ เปรตมันมาขอส่วนบุญ คุณนิดเธอก็เลยถามว่าแล้วทำไมตายไปเขาถึงน่าเกลียดน่ากลัวขนาดนั้นคะ หลวงตาว่ะหลวงตาเลยว่านั่นแหละเปรตตนนี้ เขาเคยทำผิดบาปก็คือมีอะไรกันกับพระในวัด คือสึกพระนั่นแหละแล้วก็มีอะไรกันในวัดด้วยโดยที่ยังคาจีวรอยู่เลยอู้คุณนิดสะดุ้งโหยงแล้วสิเอ้า ก็ความคิดเธอ ชอบหลวงพี่เจต อยากได้หลวงพี่เจตอุ้ยมันตำจิตทำตำใจเธอเลยนะเธอก็สะดุ้งโหยงยิ่งกลัวเข้าไปเลยอะสั่นตัวสั่นๆเลยแบบก้มหน้าก้มตาไม่ก็แบบไม่กล้ามองหน้าหลวงตาเลยนะไม่กล้ามองหน้าใครทั้งนั้นความรู้สึกผิดบาปแล้วก็เห็นแบบจังๆแบบนี้เธอก็กลัวเลยอะ ไม่ยอมกลับนะ ไม่ยอมกลับไปนอนที่บ้าน คือจะนอนที่นี่เพราะกลัวมากเพราะเห็นจังๆตรงนั้นน่ะบางคนที่แบบเขาไม่มีเซนส์เขาก็ไม่เห็นเขาก็เห็นแต่คุณนิดนั่งกลัวแบบสั่นพะงกพะงกพะงกอยู่นั่นน่ะแต่บางคนเขาเห็นเพราะว่าเขามีเซนส์นั่นแหละบางคนก็ได้กลิ่นได้รูปรสกลิ่นเสียงก็แล้วแต่ว่าคลื่นมันจะตรงกันตรงไหนนั่นแหละ เสร็จแล้ว คืนนั้น <laughs> คุณนิด ยายเทิงแล้วก็แม่ไม้แล้วก็ผู้หญิงอีกหลายคนเลยนะนอนกันที่ศาลาแล้วก็มีผู้ชายแบบนอนกันที่ศาลานั่นแหละ เอาไงก็เอากันว่านอนกันเต็มนั่นแหละ <laughs> บางคนเขาก็กลับไปโอเคคนส่วนคนกลับเขาก็กลับส่วนคนอยู่เขาก็อยู่ คือมันกลัว ยิ่งได้ยินที่คุณหนูนิดถามหลวงตาคนขี้กลัวมันก็กลัวอยู่แล้วเนาะ <laughs> โดยเฉพาะหลวงพี่เจต หลวงพี่เจต ขนาดหลวงพี่เจตไม่มีสัมผัสนะหลวงพี่เจตไม่มีสัมผัสอะไรกับเขานะ แต่ไปเห็นคุณนิดคุยกับหลวงตาแล้วก็เห็นท่าทางคุณนิดแล้วก็อีกหลายคนที่คุยกันน่ะตอนนั้นน่ะ มันจิ้นมันจินตนาการ หลวงพี่เจตจินตนาการ ท่านก็เลยโอ๊ย ข้าสันผมกับบอกกลับกุฏิแล้วครับ หลวงพี่เจตไม่รู้ว่าคุณนิดน่ะชอบหลวงพี่เจตจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ท่านก็ยังไม่รู้ โดยความซื่อบื้อของท่าน ท่านก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นผมก็นอนมันตรงนี้แหละครับ สรุปก็คือถ้าพระเนี่ยยกเว้น จะว่ายกเว้นใครอ่ะมันไม่ยกเว้นเลยนะขนาดหลวงตาก็ต้องได้อยู่เพราะว่าหลวงตาใหญ่ที่สุด ถ้าเกิดอะไรขึ้นหลวงตาเอาอยู่ โอ้ย กรรมของเวียนเวียนของกรรมเนาะ ก็เลยนอนกันตรงนั้นแหละ เอาเต็นท์เอาอะไรอ่ะเต็นท์แบบแบบพระอ่ะแบบอะไรนะกางคนเดียวเดี๋ยวเอามากางใครกางมันแล้วก็นอนอยู่ในนั้น นั่นแหละค่ะมันเป็นเรื่องอีกเรื่องนึง อันนี้ก็เป็นนิทานเนาะแต่ว่าสมัยก่อนเขาก็เห็นกันจริงๆอะไรกันจริงๆก็เป็นแบบ จำมาจาก ยายเนาะ แบบเล่าให้ฟัง เราก็เลยเอามาปรุงมาเป็นนิทานต่อในตอนที่2เรื่องของเปรตนะคะอาจจะไม่เหมือนที่ยายเล่าอันนี้ของเราเล่าผสม เรื่องของคุณนิดเนาะ นั่นแหละค่ะก็ขอ
ฮ้องไห้ปานใจ
จบไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
สิขาด ตาบาปครั้งนี้ ต้องชดใช้แสนทรมาน โกรธกลัวตัณหาบ่ย้านตวนบาปชุ